วิดีโอเกมก่อให้เกิดพฤติกรรมรุนแรงจริงไหม นั่นคือคำถามที่น่าสนใจภายในสังคมครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือสากลโลกก็เคยตั้งคำถามเหล่านี้เมื่อมีข่าวที่เกิดขึ้นซึ่งเกี่ยวกับวิดีโอเกม และวันนี้ผมก็จะมาให้คำตอบทุกคนครับว่าสรุปแล้ววิดีโอเกมก่อให้เกิดพฤติกรรมรุนแรงจริงไหมครับ และคำตอบของคำถามนั้นก็คือ มีส่วนครับ แต่ ฟังผมให้จบก่อนครับอย่าเพิ่งด่าผมตอนนี้ <laughs> วิดีโอเกมคือสื่อบันเทิงที่ผมรักมาตลอด และเป็นสื่อที่ผมมองว่ามันคือรูปแบบความบันเทิงและศิลปะ ไม่ต่างอะไรกับภาพยนตร์วรรณกรรม ว่าง่ายก็คือผมเป็นคนที่รักในวิดีโอเกมเหมือนกันนั่นเอง ผมอยากจะบอกทุกคนว่าตัวของวิดีโอเกมนั้นมีส่วนให้เกิดพฤติกรรมรุนแรงก็จริง แต่บางทีเราอาจจะลืมหรือมองข้ามปัญหาเบื้องลึกของทุกปัญหาไป หลายครั้งครับที่เรานั้นมองถึงปัญหาตรงหน้าแล้วเราเดินหน้าแก้ไขมัน แต่ทำไมกันนะ ปัญหานั้นมันถึงได้วนกลับมาเหมือนเดิม วนกลับมาแล้ววนกลับมาอีกไม่จบไม่สิ้น ทั้งที่ก็พยายามแก้ไขมันหลายรอบแล้ว คำตอบนั่นก็คือเรานั้นมองปัญหาและการแก้ไขมันที่ผลลัพธ์ของมันนะครับ ในรูปแบบการมองที่ผลลัพธ์ วิธีการแก้ไข แก้ไข น่าสนใจครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณได้เห็นนั้นมันอาจจะเป็นเพียงแค่พื้นผิวของปัญหา แน่นอนว่าการแก้ไขปัญหาที่ได้ประสิทธิภาพมากสุดนั่นก็คือการรับรู้ถึงปัญหาเชิงลึกของมัน โดยใช้รูปแบบการมองแบบนี้ครับ เบื้องลึก ไปผลลัพธ์ ไปวิธีการแก้ไข ไปแก้ไข จริงๆผมคิดว่าบนหน้าจอมันควรมีมากกว่านี้ แต่ว่าผมไม่ได้ถนัดการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรพวกนี้ ที่อาจจะใช้กับงานกลุ่ม การสร้างถนน หรือการแก้ไขปัญหาทางธุรกิจ แต่สำหรับปัญหาที่เกิดจากตัวบุคคล เช่น การกระทำผิดเล็กน้อยถึงร้ายแรง หรือแม้แต่การก่ออาชญากรรม ก็มีวิธีการใช้มองครับที่คล้ายกัน เนื่องจากผมถนัดด้านจิตใจของคนเรามากกว่า ผมเลยสามารถเขียนขั้นตอนการแก้ไขได้ดีมากกว่าปัญหาโครงสร้างทั่วไป โดยผมเขียนตามนี้ครับ สภาพแวดล้อม ไปสังคม ไปตัวตน ไปผลลัพธ์ ไปวิธีการแก้ไข และสุดท้าย การแก้ไขครับ ถ้าหากเรามองเพียงแค่ผลลัพธ์ของคนนั้น มันอาจจะทำให้เราตัดสินเขาไปแล้วครับ เพียงแค่ผลลัพธ์ โดยที่ไม่ได้มองถึงเบื้องลึกของเขาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในอดีตที่ผ่านมา การทำของเขาอาจจะเลวร้าย แต่เราไม่ได้หาสิ่งที่ถูกหรือผิดในการศึกษาเบื้องลึกของเขา เราศึกษาเพื่อทำความเข้าใจว่าอะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ตัวอย่างเช่น เด็กชาย A และเด็กชาย B มีวันหนึ่งเด็กชาย A ได้ไปดูหนังกับเด็กชาย B ซึ่งมีตัวละครพระเอกตัวหนึ่งครับ ตอนท้ายทนกับความกดดันจากสังคมรอบข้างไม่ไหว และตัดสินใจลงมือฆาตกรรม จนกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง หลังจากเริ่มลงมือครั้งแรก A นั้นมองว่าตัวพระเอกทำไมทนกับเรื่องแค่นี้ไม่ไหว และมองว่าตัวละครนั้นไม่มีเหตุผลมาก B แน่นอนครับว่าเขาไม่เห็นด้วยการกระทำตอนท้ายของพระเอก แต่เขาก็เข้าใจถึงความกดดันตรงจุดนั้นของพระเอกดี และไม่ได้โทษเพียงแค่พระเอก แต่ในใจลึกๆเขาก็รู้สึกโทษสังคมรอบข้างเช่นกัน ที่ทำให้พระเอกต้องกลายเป็นแบบนั้น แต่ยังไงสิ่งที่พระเอกทำมันก็เลวร้ายอยู่ดีในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง อะไรคือสิ่งที่ทำให้สองคนนี้คิดต่างกันครับ ไม่รู้ว่าตอบถูกไหมครับ แต่คำตอบคือสภาพแวดล้อมและสังคมที่ผ่านมาครับ ที่เป็นคนที่คอยสร้างตัวตนให้กับ A และ B B เข้าถึงและเข้าใจความรู้สึกของพระเอกนั่นอาจเพราะว่า B เคยสัมผัสประสบการณ์บางอย่างที่มีความคล้ายคลึงกัน แต่ก็แน่นอนครับ B ไม่เคยลงมือฆาตกรรมใครแบบพระเอก แต่คงแอบคิดเล็กน้อยแหละครับ เพราะว่ามันเป็นความเก็บกดที่สังคมสร้างให้เขา นั่นก็เป็นเรื่องปกติครับ หากเราควบคุมมันได้ และอะไรคือสิ่งที่ทำให้ B ไม่ได้ก่อเหตุแบบในหนังล่ะ คำตอบนั่นคือ ถึงแม้สภาพแวดล้อมภายนอกซึ่งเป็นสังคมขนาดใหญ่จะใจร้ายกับเขา แต่เขายังมีสังคมขนาดเล็กครับ ที่เรียกว่าครอบครัวคอยให้กำลังใจเขา และความอบอุ่นกับเขา เรื่องสังคมก็ถือว่าค่อนข้างมีส่วนที่ทำให้คนคนหนึ่งก่อพฤติกรรมรุนแรงได้ครับ ถ้าหากว่ามีสังคมที่แย่ทั้งสองทาง ทั้งสังคมภายในและสังคมภายนอก ก็มีแนวโน้มที่จะก่อพฤติกรรมรุนแรงได้มากกว่าคนที่มีสังคมด้านดีในด้านใดด้านหนึ่ง หรืออาจจะมีด้านดีทั้งสองด้านครับ ที่พูดว่าพฤติกรรมรุนแรงนี่ไม่ใช่ก่อกับคนอื่นอย่างเดียวนะครับ ที่ผมพูดถึงอยู่หมายถึงก่อกับตัวเองได้ด้วยครับ เช่น การทำร้ายตัวเอง มาจนถึงตรงนี้คงเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ที่ผมพูดว่าวิดีโอเกมมีส่วนในการก่อพฤติกรรมรุนแรงคืออะไร ถูกต้องครับ ผมหมายถึงทุกอย่างในชีวิตประจำวันเราไม่ว่าจะอะไรก็ตาม มันมีส่วนผสมสามารถสร้างให้ตัวตนของคุณนั้นมีพฤติกรรมรุนแรงได้หมดแหละครับ หนังนิยายเกม หรือแม้กระทั่งการเรียน มันก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจในการก่อเหตุได้ทั้งหมด อะทำไมผมถึงใช้คำว่าแรงบันดาลใจแต่ไม่ใช่แรงจูงใจกันนะ ไม่ได้ใช้คำผิดครับ ผมใช้ถูกแล้ว ส่วนใหญ่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างรูปแบบการก่อเหตุ คงมีไม่มากครับที่จะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ มันก็มีอยู่ แต่โดยส่วนตัวนั้นผมคิดว่าแรงบันดาลใจมีมากกว่าแรงจูงใจ เฉพาะกับสื่อที่เสพนะครับ ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเจอมาตลอด แรงจูงใจผมคิดว่าส่วนใหญ่จะมาจากเหตุการณ์รอบตัวหรือสิ่งที่เจอมากกว่า ส่วนแรงบันดาลใจนั้นผมคิดว่ามาจากสื่อที่เสพต่างๆ หากไม่เก็ตว่าสองคำนี้ต่างกันยังไง ผมจะอธิบายง่ายๆครับ แรงจูงใจคือสิ่งที่กระตุ้นให้เกิด แรงบันดาลใจคือความคิดที่ต้องสร้างบางอย่างขึ้นมา ซึ่งมีต้นแบบไอเดียมาจากบางสิ่งที่เคยพบในชีวิตประจำวันโอ๊ยลืมหายใจ นั่นแหละครับ แรงบันดาลใจก็คือความคิดที่ต้องการสร้างบางอย่างขึ้นมา ซึ่งมีต้นแบบจากชีวิตประจำวันบางอย่างที่เคยเจอ ตัวอย่างครับ Luka Magnotta กับการฆาตกรรมจุนหลิน Luka Magnotta นะครับ เริ่มถูกจับตามองตั้งแต่ที่เขาเผยแพร่คลิปการทรมานและปลิดชีวิตสัตว์ แต่นั่นเป็นเพียงแค่กลุ่มเล็กๆครับ ที่เริ่มมีคนสนใจตอนนั้น จนกระทั่งเริ่มมีการปล่อยคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมา ซึ่งคลิปนั้นก็คือการฆาตกรรมของจุนหลิน และแน่นอนครับ หลังจากที่ปล่อยคลิปนั้นไปไม่นานนัก Luka Magnotta ครับ ก็ถูกตำรวจพบเจอ หลังหลบหนีอยู่นาน ภายหลังจากการฆาตกรรมชาวเน็ตกลุ่มแรกๆที่จับตามอง Luka Magnotta นะครับ ก็พบว่าลูก้านั้นมีแรงบันดาลใจในการทำหลายๆอย่างจากหนังเรื่อง Basic Instinct มุมกล้อง ท่าทาง ชื่อ Account ปลอมที่สร้างมา และรูปแบบการฆาตกรรม เกือบทุกอย่างครับ มาจาก Basic Instinct หมดเลย นั่นคือส่วนของแรงบันดาลใจครับ แต่แรงจูงใจนั้นก็มีครับแน่นอน Luka Magnotta คงไม่ได้แค่ดูหนัง Basic Instinct แล้วออกมาก่อเหตุ ตัวของเขามีภูมิหลังเหมือนกันครับ กับเรื่องปัญหาครอบครัว ความเข้มงวดที่เจอ การทำร้ายร่างกายจาก
ครอบครัวแม่ของเขา
หรือแม้กระทั่งการถูกกลั่นแกล้งจากสังคม นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่อาจกระตุ้นให้ก่อเหตุได้ รวมถึงความอยากมีชื่อเสียงของเขาเช่นกันครับ นั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Luka Magnotta ก่อเหตุ ถามว่ารู้ได้ไงครับ ไม่รู้ครับ แต่สันนิษฐานจากการที่ก่อนมีการจับกุมเนี่ย Luka Magnotta ทำการเข้าไปนั่งในห้องคอม และเป็นห้องคอมสาธารณะ แน่นอนว่าเขาเปิดประกาศจับของตัวเองครับ ในเว็บไซต์คอม ก็เลยทำให้ เจ้าของร้านแจ้งทางตำรวจ และตำรวจก็มาจับ และนั่นแหละครับ คือเรื่องทั้งหมดที่ผมพูดในวันนี้ คำตอบแบบสรุปสั้นๆ นั่นก็คือ ทุกอย่างเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุได้หมดเลยครับ อย่าโทษอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเดียวเลย คือถ้ายังไม่รู้ต้นตอของสิ่งนั้นจริงๆอ่ะ ความสนุกปากและความมันในการพิมพ์ด่าคนอื่นเนี่ย มันจะเป็นปัญหาขึ้นมา มันจะเกิดผลกระทบทางด้านลบกับคน หลายครั้งเลยที่มีความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็มีการโพสต์ประจานทั้งที่ยังไม่รู้ไปเลยว่าเขาทำจริงหรือเปล่า หรือถ้าเกิดทำจริงๆ มันมีอะไรมากกว่านั้นล่ะ คุณไม่รู้ ใช่ คุณไม่รู้ถึงแบบปมในอดีตเขา คุณไม่รู้ถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่คุณมองแค่ผลลัพธ์ว่ามันดูเลวร้าย คุณก็เลยด่า แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีก ความรู้สึกด้านลบ ไม่ว่าจะเศร้า โกรธ แค้น มาเกิดขึ้น และทำให้คนคนหนึ่งอาจกลายเป็นคนที่มีความรู้สึกด้านลบกับสังคมมากๆครับ จนสุดท้ายเขาอาจก่อเหตุที่ไม่คาดฝันก็ได้ มันเป็นเรื่องง่ายครับ การทำลายชีวิตใครสักคนหนึ่ง แต่มันเป็นเรื่องยากนะครับ ที่ว่าเราจะได้รับการเยียวยาจริงๆหลังจากเจอเหตุการณ์พวกนั้น ที่โดนคนประณาม อย่าไปด่าใครมั่วนะครับ บางทีเขาก็ไม่ได้จิตใจอ่อนแอ แต่พร้อมจะส่งหมายศาลไปหาคุณได้ ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นการเตือนครับในการใช้โซเชียล เอาจริงๆผมขอ พูดก่อนไปแล้วกัน อันนี้คือไม่มีบทละ เมื่อกี้ยังมีบทอยู่ ผมรู้สึกจริงๆนะว่าการที่เราแบบไป ไม่รู้อะด่าใครโดยที่ยังไม่รู้ต้นตอจริงๆมันก็ ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ negative หรือว่าเป็นพลังงานด้านลบสำหรับคนคนอื่น และคนคนนั้น มันทำให้แบบคนเราโอ้ ของตกไม่เป็นไร คนเรา ไปทำร้ายคนอื่น ไปทำร้ายจิตใจคนอื่น โดยที่ยังไม่รู้ว่าคนนั้นทำอะไรอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือต่อให้รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดมาดูวิเคราะห์ว่าแบบ การทำของเขามันเลวร้ายถึงขนาดว่าแบบ เลวร้ายจนสมควรโดนด่าขนาดนั้นจริงๆไหม หรือเขาแค่พูดอะไรออกมาการแบบแสดงความคิดเห็นในเชิงที่เขาอยากแสดง หรืออาจจะแบบทำอะไรผิดพลาด หรืออาจจะตั้งใจทำอะไรสักอย่าง แต่เขาก็มีปัญหาของเขา คุณก็ ยังไม่รู้ว่าเขา เคยเจออะไรมาบ้าง เอาจริงๆผมอาจจะพูดวนไปมาตอนที่ไม่มีบทเนี่ย เพราะว่ามันคือการพูดแบบจากความรู้สึกของผม ใช่ ว่าง่ายเหรอครับ ใช้สื่อโซเชียลในทางที่ดีครับ ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดมีคนที่รักอยู่ข้างๆหรืออะไรก็ตาม ก็ให้กำลังใจกันครับ enjoy กับชีวิตเยอะๆ ส่วนผมก็ enjoy อยู่เหมือนกันตอนนี้ ผมก็มีเรื่องที่เคยทำในอดีตเยอะเหมือนกัน ที่เป็นเรื่องเลวร้าย ซึ่งผมก็รู้สึกผิดกับเรื่องนั้นนะ ทุกเรื่องเลย ผมรู้สึกแย่มาก แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังพยายามที่จะ เป็นคนที่ดีขึ้นอยู่ ก็ลาก่อนครับสำหรับคลิปนี้